ขุนศึกเริ่มไม่ได้สนใจวัง เข้ายึดอำนาจเต็มที่ แต่ในขณะที่พยายามเอาใจเจ้า ตอนนั้นรัฐบาลจอมพลป.เนี่ยให้งบประมาณ5 ล้านบาทสร้างวังเอาใจกษัตริย์นะครับที่ท่าวาสุกรี กษัตริย์ก็เก่งนะ กษัตริย์ก็กำลังมีเรื่องกับขุนศึก กษัตริย์ภูมิพลออกมาตำหนิครับ บอกว่าการที่รัฐบาลจอมพลป.ให้เงินมา5 ล้านบาทสร้างวังที่ท่าวาสุกีเนี่ย เป็นการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย โดยใช่เหตุ รัฐบาลควรใช้เงินสำหรับสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น แกพูดถูกนะเพราะว่าไม่พอใจขุนศึก คือถ้าขุนศึกไม่รับใช้แกก็จะตำหนิ ถ้ารัฐบาลจะเผด็จการไม่เผด็จการถ้าไม่รับใช้แกก็จะตำหนิ เขาสร้างวังให้นะครับแกตำหนิสมัยนั้น5 ล้านแกตำหนิแล้วผมถามว่าสมัยนี้นะ18,000 กว่าล้านเนี่ย มันกี่เท่า ทำไมถึงไม่บอกว่ามันฟุ่มเฟือย กษัตริย์บอกว่าการที่รัฐบาลจอมพลป.เนี่ย จัดสรรงบ5 ล้านบาทสร้างวังให้ที่ท่าวาสุกี เป็นเรื่องฟุ่มเฟือย แล้วการสร้างวังไม่จำเป็นครับเพราะพระองค์มีที่อยู่อยู่แล้วไม่จำเป็นมาอยู่ที่นี่ แล้วต้องไปขับไล่ประชาชนอีกหลายสิบครอบครัวไม่มีที่อยู่ ก็แปลกนะตอนนี้กษัตริย์ภูมิพลแกไปไล่หลายๆแห่งนะครับ แถวบางกอกบาซาแถวไอ้สะพานปลาเนี่ย ใครต่อใครเนี่ยนะแกก็ไปไล่หลายแห่งเอาบางทีเอาทหารไปไล่ก็มี แกไม่ว่าแกบอกว่าเนี่ยมาสร้าง ไปไล่หลายครอบครัวไม่มีที่อยู่ แบงกอกโพสต์ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์นิยมกษัตริย์ รายงานว่า เป็นการตอบโต้ที่แหลมคมอย่างยิ่งทรงพระปรีชาสามารถอย่างยิ่งของกษัตริย์ภูมิพล อันนี้เป็นบทเรียนที่รัฐบาล พึงจะตระหนักถึงความมัธยัสถ์ที่พอเหมาะ สมัยก่อนยังไม่มีคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ พวกขุนศึกก็ไม่สนใจครับ ไม่เอาก็ไม่เอา คณะกรรมการของพิชุนวันก็ยังส่งร่างรัฐธรรมนูญ หนักกว่าเดิมครับ ส่งไปให้ กษัตริย์ภูมิพลแกต่อรองว่าจะแก้นู่นแก้นี่ขุนศึกไม่ยอมให้แก้รัฐธรรมนูญ จะเพิ่มเติมไม่ให้ครับ กษัตริย์ภูมิพลแกเสนอร่างรัฐธรรมนูญใหม่เลยนะ พวกบรรดาขุนศึกขุนทหารไม่สนใจไม่เอา เอาตามที่จอมพลป.ต้องการอย่างเดียว ไม่ให้ต่อรองใดๆทั้งสิ้น24 มกราคม 2495 รัฐสภาที่คุมโดยกองทัพก็ให้ความเห็นชอบรัฐธรรมนูญ 2475 ฉบับแก้ไข อย่างเป็นเอกฉันท์ในวาระแรก1 เดือนจากนั้นรัฐธรรมนูญร่างสุดท้ายก็ผ่านสภา กษัตริย์ก็มีอำนาจเฉพาะในเรื่องข้าราชบริพารองคมนตรี9 คนครับอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรเลย อย่างอื่นก็เหมือนสมัยรัชกาลที่7ถูกเปลี่ยนแปลงการปกครองใหม่ๆรัฐสภามาจากการเลือกตั้งและเป็นผู้แต่งตั้งนายก อำนาจยับยั้งของกษัตริย์ หายไปครับใช้เสียงส่วนใหญ่ไม่ใช่2 ใน 3ทางวังก็ไม่พอใจอย่างมากไปตัดอำนาจเนี่ย กษัตริย์แกหงุดหงิดไม่พอใจมาก แกไม่ยอมอยู่กรุงเทพแกไปอยู่หัวหินเป็นหลัก เหมือนสมัยทักษิณน่ะสมัยทักษิณตอนที่แกจะล้มทักษิณนะ แกจะไม่อยู่กรุงเทพแกจะไปอยู่ห่างๆครับแสดงความไม่พอใจแสดงอาการงอน ทั้งวังนี่ก็ขู่ครับขู่แบบเดิมนะ ถ้าหากว่าไม่ยอมคือใช้วิธีแบบร.7เลยอ่ะ ถ้าไม่ยอมแก้ไขไม่ยอมเพิ่มอำนาจให้เจ้า ไม่ให้เจ้าแต่งตั้งสสเองครึ่งหนึ่งเลยสวครึ่งหนึ่งเนี่ยนะ ถ้าไม่ยอมเนี่ย จะเสด็จกลับสวิตจะสละราชสมบัติ เอาแบบรัชกาลที่7ซึ่งเป็นเรื่องโง่นะครับ จอมพลป.แกก็ไม่สนใจครับ จะสละใช่ไหม จะกลับไปอยู่สวิตใช่ไหม เชิญเลยครับเชิญเลยครับพ่อยอดขมองอิ่ม พวกเรามีจุมพจน์พงศ์บริพัตรกรมหมื่นนครสวรรค์ศักดิพินิจครับ จบปริญญาตรีนะครับจากออกฟอร์ดเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะเก่งกว่ามึงเยอะ เอาถ้าจะไปไหนก็ไปเลยไปไหนก็ไป มีจุมพจน์พงศ์บริพัตรอยู่แล้ว จบปริญญาตรีด้วยไม่ใช่เรียนหนังสือไม่จบทั้งผัวทั้งเมีย จบออกฟอร์ดเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะยิ่งกว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอีก ทำยังไงครับขู่ไม่ได้ผล ทำท่าจะเป็นร.7เลยสงสัยจะต้องลาออกจริงก็เปล่า ก็ใช้วิธีดื้อเงียบ ไม่ยอมประกาศใช้รัฐธรรมนูญน่ะไม่ยอมลงพระปรมาภิไธย แล้วก็ไปหัวหิน ไปอยู่หัวหินเฉยเลยไม่ยอมกลับมากรุงเทพ คณะรัฐมนตรีได้ประกาศกำหนดใช้รัฐธรรมนูญวันที่ 8 มีนาคม 2495 นะครับต้องประกาศแล้ว ถึงวันที่ 7 เนี่ยนะมีนาคม ก่อนประกาศ1วัน กษัตริย์ภูมิพลก็ยังอยู่ที่หัวหินวังไกลกังวลเหมือนเดิม ไม่มีทีท่าว่าจะกลับกรุงเทพ เอาไงดี วิทยุของรัฐบาลประกาศว่ากษัตริย์ภูมิพลคงจะไม่อยากรีบร้อนประกาศใช้รัฐธรรมนูญ พวกขุนศึกตอนนั้นแน่มากเลยนะ ตอนบ่ายวันที่ 7 นะครับ ก่อนกำหนดการประกาศรัฐธรรมนูญ1วันเนี่ย พลตำรวจโทเผ่าศรียานนท์รัฐมนตรีมหาดไทยและอธิบดีกรมตำรวจ ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งไปที่วังไกลกังวลหัวหิน เพื่อเข้าพบกษัตริย์ภูมิพล ไปคุยกันนานครับ แล้วก็พากษัตริย์ภูมิพลมากรุงเทพด้วยนะครับ มึงจะมาไม่มา พามาด้วยนะกษัตริย์ไม่มาก็ต้องมาครับ วันต่อมา8 มีนาคม 2495 กำหนดประกาศรัฐธรรมนูญเนี่ย 11 นาฬิกา มาครับ พระที่นั่งอานันตสมาคม ท่ามกลางเสียงมโหรีปี่พาทย์ กษัตริย์ภูมิพลก็มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าประกาศใช้รัฐธรรมนูญทั้งที่ตัวเองไม่อยากไม่ยอมนะดื้อ ประกาศใช้ฉบับ2475ฉบับแก้ไข2495เนี่ยแปลก คือมันเหมือนฉบับที่ รัชกาลที่7พระเจ้าลุงพระเจ้าอาเนี่ย ซึ่งไม่อยากจะประกาศ20 ปีผ่านไปครับเหมือนกันเลยออกมาแบบนี้2475พอมา2495 20 ปีก็ต้องมาประกาศไอ้ฉบับเดิมอีก ตรงนี้แหละครับเป็นบทเรียน ต้องยอมรับกษัตริย์ภูมิพลเขารู้จักสูตรบทเรียนนะ เป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดาที่มันเจ็บปวดมาก เป็นครั้งแรกครั้งสำคัญที่กษัตริย์ภูมิพลได้ประลองกำลังทางการเมือง อย่างล้มเหลวไม่เป็นท่า เมื่อเจอจอมโหดอย่างเผ่าศรียานนท์ ทำไมนะครับดื้อดึงอยู่ไกลกังวลทำไมต้องมาด้วย ท่านถ้าจะไม่มาเป็นกษัตริย์ ถ้าบังคับมากฉันจะกลับสวิตเซอร์แลนด์ฉันจะสละสมบัติ เชื่อกันว่า มีสองอย่างที่เป็นไปได้ เผ่าศรียานนท์เนี่ยไปขู่ครับถ้ามึงไม่มามึงตายพูดง่ายๆข่มขู่เอาชีวิต หรือไม่อย่างนั้นนะครับ ก็คงจะไปพูดว่า ถ้าไม่มา จะเปิดโปงว่าภูมิพล เป็นผู้ปลงพระชนในหลวงอนันต์เขามีหลักฐานนะที่จริงมันมีเยอะหลักฐานเนี่ย สมัยนั้นมีในมือพร้อมนะครับแฉมานี่เสร็จ และอำนาจอยู่ในมือทหารนะ จะทำยังไงก็ได้ ถ้าแฉมาว่ายิงรัชกาลที่8ก็ต้องลาออกจากราชบัลลังก์อยู่ดี อยู่ต่อไม่ได้ กษัตริย์รุ่นยังจำเป็นต้องยอมครับ มาเสด็จเป็นประธาน ในพระราชพิธีประกาศใช้รัฐธรรมนูญอย่างสง่าผ่าเผย ด้วยสีหน้าไร้รอยยิ้มตามแบบฉบับของพระองค์ มีการพูดอย่างสั้นๆ โอวาทสั้นๆแล้วก็รีบกลับไปวังไกลกังวลอย่างรวดเร็ว มิได้กลับมากรุงเทพ แล้วก็ให้ผู้แทนพระองค์ไปทำพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงตามฤดู ของพระแก้วมรกตนะครับ12 มีนาคม 2495 ไม่มาแล้ว คืองอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องไปเลย ประชดประชานไป ตอนนั้นก็ มีการเลือกตั้งไปเดือนมีนาคม 2495 สมาชิกสภาแต่งตั้งก็เป็นของทหารครับยังไงก็เลยพออยู่ได้ ต่อไปก็ต้องมีพิธีเปิดสภาซึ่งกษัตริย์ภูมิพลแกไม่ยอมให้ความร่วมมือ จอมพลป.ก็จัดการเปิดสภาโดยไม่ต้องมีกษัตริย์ แล้วก็ทำการจัดตั้งรัฐบาล 25 มีนาคม 2495 โดยที่กษัตริย์ภูมิพลก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้โดยยอมลงพระปรมาภิไธย ให้จอมพลป.เป็นนายก แล้วก็ไม่กล้าแตกหักกับพวกขุนศึก เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีกษัตริย์หลายๆประเทศโดนขุนศึกล้มนะครับ ถ้ากษัตริย์เจอกองทัพเนี่ยกษัตริย์ไปหมดแล้วครับ ขุนศึกนี่จริงๆเขาไม่ได้จงรักภักดีนะ เพราะฉะนั้น ก็จำเป็นต้องหมอบไปก่อน อันนี้คือสิ่งที่ จอมพลป.เขาปฏิบัติต่อกษัตริย์ภูมิพลนะครับ
ตอนนั้นนี่อยากจะทราบนิดนึงค่ะคุณลุงว่า คนที่กำลังหนุนช่วยภูมิพลในขณะนั้นก็คือในวังเนี่ย ที่เป็นแกนของทางอำมาตย์นี่เป็นใครฮะคุณลุง
ที่จริงเนี่ยนะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าระบบกษัตริย์เนี่ยมันมีประเพณีสืบทอด มันมีโครงข่ายมันมีเครือข่ายมันมีคนที่เกาะกินอยู่กับระบอบเนี่ย
ค่ะ
อย่างน้อยๆก็มีองคมนตรีนะ9 คนนะสมัยนู้นสมัยนี้มี19นะรวมคุณเปรมด้วย องคมนตรีมี18รวมทั้งประธานท่านเปรมเนี่ยอีก1 คนเป็น19สมัยนู้นมีแค่9 คนนะครับ แล้วต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันมีระบบระเบียบมันมีคนที่เกาะกินกับสถาบันกษัตริย์ มันเป็นเครือข่าย ในเมื่อกษัตริย์เป็นคนแต่งตั้ง และที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับตอนนั้นเนี่ย มันมีตัวหนุน โอกาสที่ขุนศึกจะล้มกษัตริย์มันมีมากแล้วมันเป็นหลายๆแห่งนะ จนภูมิพลต้องหมอบนะครับคือเผ่ามาเล่นไปที่วังไกลกังวลบอกมึงจะมาไม่มา ไม่มากูจะแฉว่ามึงยิงพี่มึงนะ <laughs> อะไรเงี้ยนะ จะไปขู่ว่าลาออกลาออกไม่เป็นไรครับเรามีตัวคนอื่นมาเป็นเยอะแยะเขาเก่งกว่าคุณจบออกฟอร์ด เกียรตินิยมด้วยนะจุมพจน์พงศ์บริพัตรเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยเขามีทีมงานตอนนั้นก็มีพวกธานีนิวัฒน์ ช่วงหนึ่งก็ไอ้นี่ตายไปรังสิตวิรศักดิ์ เขามีองคมนตรีมีคนที่หากินกับไอ้เครือข่ายแบบนี้มานาน คือมันเป็นอาชีพ คล้ายๆพวกเสนาอำมาตย์ และที่สำคัญที่สุดนะครับที่มากไปกว่านั้นเนี่ย เขามีอเมริกา
อืม
แล้วอเมริกาเนี่ย เหมือนเป็นโปรดิวเซอร์ให้เขาอะ เหมือนเป็นค่ายเหมือนภูมิพลเป็นนักร้องนะครับ อเมริกาขอโทษเหมือนแกรมมี่เหมือนอะไรออนป้าเหมือนอะไร CBS เหมือนอะไรที่มันใหญ่ๆเนี่ยนะ
อาสยามอะไรเงี้ย
ที่มันเป็นเครือข่ายใหญ่ๆอาสยามเนี่ย เขามีทีมนะครับซึ่งเขาบอกว่าคุณจะทำยังไงจะต้องร้องยังไงแต่งตัวยังไงมีแดนเซอร์ยังไงมีอีเวนต์ยังไงครับ จะต้องดราม่ายังไงเนี่ย ช่วงนั้นนี่อเมริกาเข้ามามีบทบาทมากที่เราเคยตั้งหัวข้อว่ากษัตริย์ไทยกับ CIA นะครับ
ค่ะ
อเมริกาเข้ามาเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบว่า เขาสร้างกองทัพที่แรกมาเลย มาช่วยตชด.แล้วตชด.เผ่านี่มันก็เอาจริงเอาจังมันเด็ดขาด สมัยนู้นมันประเภทนักเลงนักเลงจริงๆนะเผ่าสลิดไม่รู้ว่าใครจะเหี้ยมกว่ากันนะเหี้ยมทั้งคู่ มีประเภทตำรวจที่เป็นอันธพาล 100% เลยแหวนอัศวินเนี่ย นะ คือปราบก็ปราบเด็ดขาดคือตำรวจเป็นโจรไปเลยอ่ะเอาง่ายๆตำรวจเนี่ยเก็บใครก็เก็บเลยนะคือรู้เลยว่าไปเก็บ คุณจะไปฮันนีมูนที่ไหนมันก็ตามไปยิงถึงบังกะโลที่คุณพักมันตามไปยิงไปฆ่านะ จับเสร็จก็ใส่กุญแจมือ เอาจริงเอาจัง วิธีการที่ว่าใช้กำปั้นเหล็กเนี่ย เขาใช้อย่างนั้นจริงๆ คือต่อต้านคอมมิวนิสต์ประเภทที่ว่าสงสัยนะ คอมมิวนิสต์หนึ่งคนในหมู่บ้านนี้ขอโทษนะครับสังหารหมดเลย สังหารผิดมันมีหนึ่งคนสังหาร100 คนเพื่อให้มันถูกคนนี้ก็ยังเอา หรือถ้าไม่มีเลยตายฟรีก็ถือว่าโอเคเพื่อความปลอดภัยกันไว้ก่อน พออเมริกาให้อำนาจในการปราบคอมมิวนิสต์ พวกปอพวกสลิดพวกเผ่า ก็เลยฉวยโอกาสใช้อำนาจนี้ มาทำเซ็งลี่ไปด้วยครับ คือไม่พอใจใครก็จับยัดว่าเป็นคอมมิวนิสต์ ไปขู่ไปเข็นไปทำธุรกิจผูกขาดทำธุรกิจผิดกฎหมายเสียเอง โดยเฉพาะการส่งออกฝิ่นจากพม่านะครับ พม่าไม่มีทางระบายปลูกฝิ่นเยอะทุกวันนี้ก็จะปลูกฝิ่นกันเยอะ แล้วก็คือเอาเงินช่วยเหลือจากอเมริกามานะครับคือกินคอมมิชชั่นนะกินยักยอก อเมริกาช่วยเหลืออะไรมาก็ใส่กระเป๋าครึ่งหนึ่งใช้ครึ่งหนึ่ง จนประเภทร่ำรวยมหาศาลนะครับตอนที่ เผ่าโดนสลิดล้มหนีไปนี่นะ เผ่านี่รวยติดอันดับ1 ใน 10ของโลกนะครับคิดดูมันรวยยังไงเลย
อืม
มันทำหากินอะไรเป็นตำรวจ ตอนนั้นก็อาศัยพระราชบัญญัติ ไอ้เรียกว่าพรบคอมมิวนิสต์เนี่ยพฤศจิกายน 2495 ก็สามารถแอบอ้างตรงนี้นะครับข้อกล่าวหาเนี่ย ใช้เล่นงานชาวบ้านแล้วก็นำไปใช้ในการฉ้อฉลสารพัดพรบคอมมิวนิสต์นี่ผ่านสภา ทีเดียว3 วาระรวดวันเดียวนะครับ คิดดูว่ามันกลัวคนที่ขนาดไหนผ่านวันเดียวรวดเลยนะ อเมริกาแสดงความชื่นชมพรบต่อต้านคอมมิวนิสต์ เท่ากับว่าการเป็นคอมมิวนิสต์คือการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คือคุณเป็นไม่ได้เลยเป็นเนี่ยคอมมิวนิสต์เนี่ยไม่รู้อะไรคือ ผิดร้ายแรงอ่ะ นะ คอมมิวนิสต์นี่มันเหมือนผีอ่ะ คุณเอาไปขู่เด็กเด็กมันไม่กลัวผีเด็กบางคนแต่มันกลัวคอมมิวนิสต์ไม่รู้เป็นอะไร แต่ในที่ประเทศบางประเทศพลเมืองเยอะที่สุดในโลกเป็นคอมมิวนิสต์นะครับจีนเนี่ย <laughs> รัสเซียก็เป็น เพราะฉะนั้น ก็เลยใช้ตรงนี้นะครับ ใครเป็นศัตรูขวางทางไม่ร่วมมือเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์หมดครับ จำคุก10 ปี ที่จริงก็ไม่ค่อยโดนจำคุกส่วนใหญ่จะโดนเก็บ โดนเผาเก็บครับ